ปิดท้ายกับช่วงอวดดีวันนี้ค่ะ เอาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงชวนคุณผู้ชมทางบ้านลงพื้นที่ไปที่เกาะมะพร้าวอำเภอเมืองภูเก็ตนะคะ ที่นั่นเป็นชุมชนท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ยาวนานเกือบ 3 ปีแล้ว วันนี้คนในชุมชนปรับตัวกันอย่างไร เพื่อให้ได้รายได้และอยู่ได้ใบให้ก่อนว่าเขาใช้ประโยชน์จากปูหิน ทรัพยากรที่มีในชุมชนเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ลองติดตามเรื่องนี้ค่ะกับน้องๆนักศึกษานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตพาไปอวดค่ะ
ปูหินเคยไร้ค่าเหล่านี้ ถูกนำมาปรับเปลี่ยนสร้างสรรค์จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ชาวบ้านเกาะมะพร้าวเล่าว่า ปกติแล้วไม่ค่อยมีใครนิยมกินปูหิน เพราะเนื้อน้อย จึงกลายเป็นปูที่มีราคาถูกกว่าปูชนิดอื่นๆ
ตัวเล็กๆ แล้วก็ มันจะวิ่งไวค่ะ พอเวลาพลิกหินนะคะ ถ้าฝนตกแล้วมันจะไม่หาไม่ได้ แต่ถ้าอากาศร้อนมันจะขึ้นดีค่ะ ขายโลนึงก็ได้30 บาทค่ะ เขาไม่ค่อยกินแล้วก็เขาถ้าเขากินก็ส่วนมากเอาไปต้มกินกัน
เนี่ยน้ำแห้งเนี่ยไปจับไปห้าได้เลย มันอยู่ใต้หิน พอน้ำแห้งตึงก็ปีกินเดี๋ยวก็จับ ใส่ถุงมือก็ได้ตึงจับ
จับได้มากน้อยไหมคะ
ตี4-5 โลก็ตึง
จิตราพันทิพย์ หัวหน้ากลุ่มแม่บ้านบ้านบนควนเกาะมะพร้าว เล่าที่มาของการคิดแปรรูปปูหินเป็นปูหินสามรสว่า ครอบครัวตนทำประมง ปูหินมักจะติดอวนและต้องแกะทิ้งเป็นประจำ จึงทดลองนำมาทำอาหาร
คือปูหินเนี่ยเป็นส่วนมากกันเป็นอะไรที่ว่าชาวบ้านจะไม่ชอบติดอวนเขาวันคือทำให้อวนเขาพังขาดหมด ก็เลยคิดว่าเราจะเอามากินเอามาจะแปรรูปแล้วก็สุดท้ายนี่แหละก็มาทำแบบสามรสช่วงที่เราทำมันเนาะมันเกิดโควิดก่อนไงเราก็มีรายได้อยู่นะแบบคือต่อเดือนมันก็แบ่งปันกันได้แบบ1,000 2,000อะไรแบบนี้คือมันเป็นงานอดิเรกของเรามันไม่ใช่ประจำไงช่วงที่ว่าทุกคนว่างเราก็มารวมตัวกันคือเป็นกลุ่ม
ปัจจุบัน กลุ่มแม่บ้านบ้านบนควน มีรายได้จากการขายปูหินสามรส ทั้งจากกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยือนเกาะมะพร้าว และช่องทางการขายผ่านเพจเฟซบุ๊ก ทำให้มีรายได้เสริมประมาณ 1-2,000 บาทต่อครัวเรือน จากความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรของเกาะมะพร้าว ผสมผสานด้วยภูมิปัญญาความคิดสร้างสรรค์ จึงทำให้สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชนเพิ่มมากขึ้น นักศึกษานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต รายงาน